อ่ากราบสวัสดีครับอยู่กับผม อาร์ ห้าห้า นะครับในคลิปนี้นะครับเราอยู่กับรายการใหม่ของช่องเรานะครับชื่อรายการว่า อาร์ ห้าห้า Tuner นะครับเราก็จะมาจูนรถนะครับแล้วก็เอามารีวิวแล้วก็มาแจกนะครับผมรถคันที่ช่วงล่างดีๆ smooth smooth นะครับก็สำหรับคนที่จะเปิดเซิร์ฟหรือว่ามีเซิร์ฟอยู่จะเอาไปใช้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ description นะครับใน Discord เลยนะครับอันที่สามก็เป็น เอ เอ็ม จี นะครับมีทั้งหมดห้าคันนะครับอันที่สี่ก็เป็น อาร์ สามสิบห้า เนาะ อาร์ สามสิบห้า Nismo นะครับคันที่เอ้ยอันที่สี่เป็น อาร์ สามสิบห้า อันที่ห้าเป็นรถตำรวจนะครับ อาร์ สามสิบสอง เนาะโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปลองรถตำรวจก่อนเลยดีกว่าเนาะเราลองจากขวาไปซ้ายนะครับผมจะแจกไปทั้งโมเดลกับค่าจูนเลยนะครับแล้วไปใส่ได้เลย แล้วถ้าเกิดเราไปลงแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนลองจูนกันเองได้เลยนะครับ ผมจูนช่วงล่างมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะประมาณนี้นะครับไม่ต้องกลัว กระดก ฟุตบาทเล็กเลยนะครับ Handling Roleplay เลยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เนาะขับแบบนิ่มๆนะครับ ลองเทสให้ดู ครับ ทรงรถจะเตี้ยก็จริงแต่จะไม่ขูดนะครับ นอกจากเจอฟุตบาทแบบนี้นะครับเนี่ยฟุตบาทแบบเวอร์เวอร์นะครับอันนี้ก็คือสูงไปเนาะยังไงก็ต้องขูดอยู่แล้ว แต่ว่าจะกระดกก็เฉยนะครับ แต่เป็นขั้นบันไดเมื่อกี้ ยังนิ่มๆอยู่ นี่ถ้าเป็นฟุตบาทนี้ก็นิ่มๆอยู่นะครับ เนี่ยตรงนี้ test ได้ดีนะครับตรงนี้เป็นฟุตบาทสูงอยู่นะตรงนี้ ถ้าเกิดมาแรงก็จะกระดกนะครับมันจะเป็นเนินกระโดดนะครับเนี่ยมั้ย มันเป็นเนินกระโดดนะครับ แต่ว่าเถิดชนตรงนี้ก็ยังนิ่มๆอยู่เนาะ ที่ถือว่านิ่มมากแล้วนะครับ แรง นี่ตรงนี้ก็นิ่มๆอยู่ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองเอาไปจูนปรับแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมก็จูนมาประมาณนี้เนาะเอาไว้เทสโอเคเดี๋ยวไปลองซูบารุดีกว่าซูบารุอูรุตนะครับ ว่านี้กระดกวะ อ่ายังขูดอยู่นะครับเพราะว่ามันสูงไปไงมันก็ต้องขูดแล้วแต่ถ้าเกิดเจอ ทางฟุตบาทแบบ ปกติแบบนี้จะไม่ขูดเลยนะครับ อืมนะ ไม่เด้งด้วยนะครับ เห็นไหมประมาณนี้นะครับสำหรับซูบารุ ก็ถ้าจะ test ก็ประมาณตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็ test ได้ เอิดมาแรงเหมือนจะขูดหน่อยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจูนได้นะ ใครที่จูนเป็นก็ลองไปจูนได้เลยครับซูบารุปั๊บกระดกนิดหน่อย เนี่ยตรงนี้ยังนิ่มๆอยู่ แล้วแต่ที่นะครับ เอออันต่อไปอูรุสนะครับอันต่อไปอูรุส Lamborghini Urus เปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีทุกคันเลยนะครับสามารถเปลี่ยนสีทุกคันเลยเนาะลองเปลี่ยนให้ดู Lambo ก็ต้องสีเหลืองนะครับสีส้ม นี่ทรงเหมือนสูงนะครับแต่ว่าไม่เด้งเนาะ เหินได้สบายนะครับเหินไต่ก็สบาย ขับแบบไม่ต้องกลัวขูดเลยนะครับ เหินเราไม่เจอฟุตบาทแบบเวอร์ๆประมาณนี้ก็ยังขับได้อยู่นะ สำหรับรถสูงนะครับ ขับโคตรง่ายนะครับ ผมลองเหินให้ดู เด้งหรือเปล่า นี่ไม่เด้งเลยนะครับ นิ่มๆนะครับ ต่อไป เอ เอ็ม จี นะครับ เบนซ์ เอ เอ็ม จี เบนซ์นี่ผมว่าในห้าคันที่ผมปรับมาผมว่าเบนซ์นี่ ดีสุดเลยนะครับ เบนซ์สามห้า แบบรถทรงมันเตี้ยก็จริงแต่ว่าแบบแม่งขับโคตรนิ่มอะ จูนโคตรดีนะครับ อ่า อย่างเงี้ยปั๊บเนี่ย ไม่มีกระเด้งอะดูนะ นี่นะครับขับนิ่มๆเลยครับดูดดูดถนนเลยนิ่มๆ นิ่มจัดเหินขนาดนี้ ใส่นี้ได้ปะเนี่ย โห อ่าถ้าเกิดก่อสูงกว่านี้น่าจะไปแล้วครับข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว อันต่อไปนะครับ สามห้าเนาะ สามห้าน้องสีฟ้านะครับทีนี้ดีกว่าเงินน้ำเงินหน่อยโอ้เท่ เอ็ม จี น่าจูนดีสุดแล้วผมว่า ถ้าใครที่จูนเก่งก็ลองเอาไปปรับจูนกันได้นะครับแต่ช่วงล่างแนะนำอย่าไปปรับอะไรเยอะนะครับเพราะว่าผมจูนมาให้มันเหมาะกับโมเดลแล้ว เหมาะกับโมเดลที่ผมปรับมาแล้วนะครับ นี่ แต่ถ้าจะจูนพวกเรื่องความแรงก็ต้องไปปรับเพิ่มเนาะสำหรับใครที่ เซียนก็ลองไปปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำแจกออกมาเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดมีเวลานะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลามากในการหาค่าจูนช่วงล่างนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ custom นะครับแต่ละเซิร์ฟหรือว่าใครที่ อยากทะลุ GTA สาม แล้วอยากให้ custom ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับใน Discord นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับถ้าเกิดอยากให้แก้คันไหนนะครับสำหรับเจ้าของเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟเนาะ ก็ติดต่อมาได้เลยครับ สำหรับเซิร์ฟไหนที่อยากให้ฐานรถแบบขับแบบ roleplay สมดุลสมดุลประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องขูดกระดกอะไรเงี้ย ติดต่อมาได้เลยนะครับสามห้าจะประมาณนี้นะครับโอ้เฟียวนะครับเอารถหายไปแล้วจอดนานเกิน อ่าแล้วผมโหลดให้เอเปิดให้โหลดโมเดลนะครับใน description ใน Discord นะครับ ก็เข้ามาโหลดได้เลยนะครับ มีทั้งหมด ห้า คันที่แจกตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาแจกโมเดลเฉยๆนะครับ โมเดลรถช่วงล่างดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใครชอบก็เข้ามาโหลดได้เลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย